เดี๋ยวเราไปถามคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวทย์นักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดกันนะครับสวัสดีครับคุณบาส
ครับ สวัสดีครับโค้ชบาสครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อพี่โจครับ
แหมวันนี้หุ้นลงอีกแล้วทางเทคนิคนี่จะจะลงไปถึงหนึ่งสองแปดศูนย์ได้มีโอกาสหรือเปล่าครับ
ครับ
มีโอกาสเลยครับ รอบนี้ต้องบอกว่าตัวดัชนี
อืม
SET Index นะครับคือเอ่อเปิดสัปดาห์มาเนี่ยคือไม่ดีเลยนะครับ
ครับ
คือเป็นลักษณะการปรับตัวลงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะนะ
อืม อืม
ครับ
ครับคือปรับตัวลงค่อนข้างแรง แล้วก็วันนี้เนี่ยหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยทำให้ดัชนี
ครับ
SET Index รอบเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นการพักตัวลงต่อนะครับ ถามว่าแนวถัดไปเท่าไหร่ก็ หนึ่งสองแปดห้า นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์ ที่
อืม
โลเดิมที่เคยทำไว้นะครับในในรอบหลักนะครับก็
ครับ
เอ่อมองว่ามีโอกาสได้เห็นการพักตัวลงต่อ ถามว่าโอกาสทำโลใหม่ยังมีด้วยนะนะครับ
อืม
อืม
คือทรงอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเสียนะครับ
ครับ
โอ
สำหรับตัวดัชนี SET Index ไม่ดีเลยนะครับ
้
คือเป็นลักษณะการปรับตัวลงต่อในในรอบสั้นนะครับถึงกลางนะครับตอนแรกเนี่ยเรามอง double bottom แต่ว่าภาพ double bottom ไม่ใช่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะการปรับตัวลงต่อตามรอบนะครับมีโอกาสแตะ
ครับครับ
low เดิม หนึ่งสองแปดห้า
อืม
และเสี่ยงที่จะทำ low ใหม่ครับผม
ครับผมครับแหม
อ๋อครับ
วันนี้มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับผม นะครับทีนี้ใน แง่ของนักลงทุนที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความเสี่ยงที่ดัชนีจะปรับตัวลงอีกเนี่ยแนะนำอย่างอย่างไรดีครับ
คือตอนนี้เนี่ยผมแนะนำนักลงทุนว่าอาจจะต้องเลือกเลือกหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดที่ยังยืนได้
อืม อืม ครับครับ
นะครับ ถ้าใครมีอยู่และติดอยู่เนี่ย
อืม
อาจจะต้องไปรอถัวด้านล่างแล้วนะครับ
ครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดัชนีตั้งฐานแล้วค่อยเข้าเป็นถัวในระยะสั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องชะลอการลงทุนไปก่อน
ครับ
คือ
ครับ
คือมันหลุดพันสามเนี่ยใครใครเล่นซ้อ
อืม
เล่นสั้นเนี่ยอันนี้ต้องหยุดไปก่อนนะครับคือเพราะว่ามันหลุดพันสามลงมาอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่ติดอยู่เนี่ยก็ต้องเดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้นะครับ ว่ามันจะไปจบฐานที่เท่าไหร่สำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับ
ครับผมครับทีนี้ในรูปแบบการติดเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเพิ่งจะติดเพียงแค่ประมาณสัก
อืมครับ
สองสาม ช่องนะครับหรือบางคนอาจจะติดมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ระหว่างระหว่างคัดหรือลงไป รอไปถัวเฉลี่ยนี่แบบไหนดีดีกว่ากันฮะในมุมมองของโคบัส
ถ้า ถ้าถ้าติดสั้นผมว่าคัดดีกว่าคัดเลยรอบนี้ใช่ครับเพราะว่ามันเพิ่งหลุดมันเพิ่งหลุดวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับคือ
อ่า คัดดีกว่า ครับครับ อืม ครับ
อืมครับ
เพิ่งหลุดพันสาม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยใครใครทุนแบบไม่ได้สูงมากเนี่ยผมว่าคัดจะดีกว่านะครับ
อืม
แล้วก็ไปรอรับด้านล่างครับผม
อืมครับ
ครับผมอืม
ครับ ถ้าอย่างนั้นโค้ชบาสคือมองว่า SET มีโอกาสที่ยังต่อแล้วเสียทรงอย่างนี้ครับผม แต่นักทุนอยากจะ อ่าถือหุ้นอย่างเงี้ย โค้ชบาสมีหุ้นตัวไหนที่แนะนำบ้างครับ
วันนี้เนี่ยเราก็แนะนำตัวบำรุงราษฎร์ไปนะครับ
อืม
ครับ
ก็ผมก็มองว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ ครับ
คือเป็นหุ้น defensive ด้วยนะครับ เป็นหุ้นที่ ส่วนทิศทางการตลาดนะครับ คือเป็นลักษณะที่ว่าราคาเนี่ยย่อตัวลงแตะฐาน แล้วก็วันนี้เนี่ยมันลงไปแตะฐานโลเดิมนะครับ แถว สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ รอบบ่ายเนี่ยเราก็เชียร์ไปนะครับ สำหรับตัวบำรุงราษฎร์ก็ยังคงเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สองร้อยห้าสิบ บาท trading ได้ครับ ย่อตัวลงมาแตะแนวรับสำคัญนะครับที่ สองร้อยสิบสาม แล้วก็ยังไม่หลุด ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเป็นจังหวะในการเล่นรอบที่ดีครับผม
ครับ
ครับผมครับ
คือราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทนี้รับได้หรือยังหรือว่าต้องรอให้ลงไป สองร้อยสี่สิบสาม บาทล่ะครับ
ก็จริงๆเนี่ยเอ่อผมอยากให้รับก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งช่องก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะตั้งบิดแล้วกันนะครับตั้งบิดรอทิ้งไว้ที่
อืมครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็รอบิดรอที่ สองร้อยสี่สิบสี่ แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
นอกจากบำรุงราษฎร์ บี เอส แล้วครับผมยังมีหุ้นตัวไหนที่โค้ชบัสมองแล้วว่ายังน่าเก็งกำไรแล้วราคาที่ถูกๆอะครับ
ตัวตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเนี่ยผมก็ชอบนะ คือเน้นหุ้นที่ทรงแข็งแกร่งกว่าตลาดในช่วงนี้นะครับเน้น
อืม
ครับ
เน้นว่าราคาเนี่ยเป็นลักษณะการย่อตัวลงและทรงยังไม่เสียนะครับ ก็คือตัว ซี พี เอฟ นะครับ
อื
อืม
ซีพีเอฟเนี่ยราคาย่อตัวลงมา
มครับ
ภาพหลักเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ย่อตัวลงมารับเล่นรอบได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับตัวนี้ผมมองว่าเอ่อก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านรอบนี้คือ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับดังกล่าวนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ย่อลงมารับเล่นรอบได้ครับผม
ครับ
อืม ครับ
ครับมี หุ้นมิ้นท์วันนี้บวกสวนตลาดขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับคนรับมองอย่างไรบ้างครับ
ก็มิ้นเนี่ยคือเอ่อมันรักษาทรงภาพไซด์เวย์นะครับคือการการสวนตลาดวันนี้ก็โชว์ให้เห็นความแข็งแกร่งของรอบระยะสั้น
อืม อืม
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมยังมองมิ้นเนี่ยเป็นลักษณะการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ
โอ้
กรอบการแกว่งตัวเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ ก็ trading ได้ครับ trading ได้ เน้นว่าตัวมิ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ว่าย่อนะครับ ซื้อเด้งกลับขึ้นมาก็ขาย ตอนนี้เป็นจังหวะการเด้งกลับ ดังนั้นเนี่ยก็มองเป็นจังหวะในการขายทำอะไรเล่นรอบครับผม
ครับครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้เด้งสวนขึ้นมานะครับนั่นก็คือตัวของไทยคมครับ
อืมครับ
อืมไทยคมตัวนี้ก็ดีเลยนะ ตัวตัวเนี้ยต้องบอกว่า
อืมครับ
แข็งแกร่งถ้าถ้าดูเป็นรอบรอบของการแกว่งตัวเนี่ย
อืม
คือเอาเป็นรอบเนี่ย SET ลงไทยคมขึ้น
ครับครับ
นะครับถือว่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตลาด แล้วก็เอ่อฟื้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับโมเมนตัมเนี่ยการขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ายังมีอยู่นะ
อืม
ยังมีเป็นบวกนะครับ ก็ผมมองว่าตัวไทยคมยังมีระยะทางให้ฟื้นตัวได้อีกนะครับเอ่อแนวต้านรอทดสอบเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ สิบสาม บาท ดังนั้นเนี่ยไทยคมเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้น ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ครับผมครับ
อืมครับครับโค้ชบาสครับนักลงทุนถามเข้ามาตัวทิสโก้ครับผมอ่า
ทิสโก้
ทิสโก้นะครับได้
ทิสโก้ไฟแนนเชียลกรุ๊ปอ่ะครับ
อ่าเข้าได้ที่เท่าไหร่ครับผมเห็นราคาลงมาลึกค่อนอ่าลงมาประมาณสองอ่าสัปดาห์แล้วครับผมโทษทีครับ
อ่าต้องต้องบอกว่าตัวเนี้ยหลายคนเนี่ยซื้อเอาปันผลกันใช่ไหมดังนั้นเนี่ย
เออใช่
อืม
เอ่อผมให้สองแนว ตอนแรกเนี่ยผมผมวางไว้สามแนว ตัวทิสโก้ผมผมเอ่อให้แผนไว้ในการเข้าสะสมกรณีจะเล่นปันผลนะครับ แนวแรก เก้าสิบสี่ บาทหลุดมาแล้ว อีกแนวหนึ่งนะครับ อีกแนวหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบ ตรงนี้ก็เป็นเอ่ออีกแนวหนึ่งแนวรับสำคัญ แล้วแนวสุดท้ายนะครับที่ แปดสิบหกจุดห้า นะครับหลายคนเนี่ยมองที่เดียวกันเลยนะนะครับ
อืมครับ
ที่บริเวณ เก้าสิบ กับ แปดสิบหกจุดห้า
ครับครับ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวรับสำคัญนั่นเองนะครับ
อืม
คือตัวทิสโก้เนี่ยทำพฤติกรรมเนี่ยมามาหลายรอบมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา คือเอ่อแกว่งตัวในกรอบแถว แปดสิบหกจุดห้า ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ คือ ราคาเอ่อพักตัวลงมาหลังจ่ายปันผล แล้วลงมาแตะ แปดสิบหกจุดห้า แล้วก็ค่อยๆไต่ตัวขึ้นไปใกล้ หนึ่งร้อย บาท แล้วพอปันผลใหม่ก็ทำท่าเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เล่นเหมือนเดิมครับ เป็นไซเคิลนะครับสำหรับตัวทิสโก้นะครับ
ครับผมครับมีนักลงทุนถามเกี่ยวอ๋อมีถามเรื่องของ
อืมครับ
แอล เอช ด้วย เหมือนราคาจะทำโล
อ่าตัวตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ดีไม่ดีนะครับนักลงทุน
ครับครับ
คือหลุดทำโลใหม่ของรอบห้าจุดแปดห้า
อืม
นะครับ เป็นลักษณะการปรับตัวลงทำฐานใหม่ ตัว Land and House เนี่ย เออผมไปดูนะ มันเป็นการทำโลใหม่ ในรอบกว่า เกือบ สิบสาม ปีอ่ะ
โอ
ซึ่ง
้
อืม
อืมไม่ไม่ดีเลยครับ คือเทรนด์ค่อนข้าง
อืม
อ่อนแรง นะครับ ดังนั้นเนี่ยยังรอไปก่อน รอดูรอบการตั้งฐาน
อืม
แนวรับสำคัญถัดไปนะครับ จะอยู่ที่แถวบริเวณ ห้า บาท ห้า บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ยังรอดูรอบการตั้งฐานอยู่ครับสำหรับตัว Land House นะครับ
อืมครับ ครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว ซี บี จี ครับผมเทคนิคเป็นยังไงครับ
อ่ะวันนี้ก็บวกสวนนะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่บวกสวนตลาดขึ้นมาได้ค่อนข้างดี เทคนิคระยะสั้นกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ย ซี พี จี เนี่ยมันอยู่ในรอบการพักตัว แต่ว่าการที่ปรับตัวบวกวันนี้ได้เนี่ยมันเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นเชิงบวก เขาเรียกว่าเป็น pattern bullish harami นะครับ คือ pattern เชิงบวกในระยะสั้น
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัว ซี พี จี เนี่ยก็มีลุ้นที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับเพื่อขึ้นต่อตามรอบนะครับ ก็เอ่อมองแนวต้านรอทดสอบรอบนี้คือ เจ็ดสิบ บาทนะส่วนแนว stop loss อยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ
อืมครับ
ครับผม ครับก็มีอีกตัวนะครับนั่นก็คือตัวของ เอส ที ไอ
ตัว เอส ที ไอ เอ่อตัวนี้เนี่ยรอบหลักนะครับ คือถ้าเทรนหลักเนี่ยยังเป็นลักษณะ sideway ถึง sideway down นะครับ ระยะสั้นฟื้นตัวขึ้นมา แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็มองว่ายังเอ่อต้องยังต้องเล่นเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็รอดูครับให้จุดตัดสินใจคือ สาม บาท ถ้ายังยืน สาม บาทได้ก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อ แต่ว่าถ้าหลุด สาม บาทเมื่อไหร่ให้หยุดให้ชะลอการลงทุนนะครับ
อืมครับครับมีคุณเคป๊อปถามเข้าตัวอ่าเข้ามานะครับตัวกันกุลนะครับผมคัดดีไหมครับถัวสองบาทห้าสิบสี่ตอนนี้ลงจะต่ำสองบาทแล้วเอาไงดีครับโค้ชบาสครับ
เออตรงนี้ไม่ใช่จังหวะคัดครับ ตรงนี้ไม่ใช่จังหวะคัด
ครับ
จังหวะคัดของตัวกันกุลเนี่ยคือตอนมันหลุด
อืม
สองจุดสี่สี่ สองจุดสี่สี่ สองจุดสี่ศูนย์ เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะคัดนะครับ คือแบบ เอ่อ เต็มที่เลยเนี่ย คือโลของรอบคือ สองจุดสองหก ดังนั้นเนี่ยการลงมารอบเนี่ยคัดไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าใครติดอยู่ ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวขอรอดูรอบตั้งฐานตรงนี้แล้วกันนะครับ สองบาทสองบาทเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับ รอดูว่ายืนได้ไหมนะครับ ถ้ายืนได้ลุ้นการฟื้นตัวกลับ คือถ้าติดอยู่อ่ะก็ถัวสองบาทตรงนี้
ครับ
แล้วหลุดสองบาทเลิกเล่น แต่ถ้าเด้งกลับก็เก็งกำไรโซนด้านล่างตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ครับผมครับมีถามเกี่ยวกับเรื่องอ้อหุ้นเดลต้า
ครับ
อืมเดลต้าก็ต้องว่ายังดีนะ ทรงยังดีนะครับ ชื่อใช้ได้นะครับ เป็นหนึ่งหุ้นที่ทิศทางยังคงแข็งแกร่งนะครับ ย่อลงมาสะสมกำลังออกด้านข้าง เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็ยังวิ่งแถวบริเวณ เก้าสิบ บาทเนี่ย ถือว่าเป็น เอ่อ โซนที่ว่ายังรักษาทรงได้ดีนะครับ ผมก็มองเดลต้าเนี่ยยังมีโอกาสได้เห็นการฟื้นตัวกลับเพื่อขึ้นต่อตามรอบเดิมนะครับ ก็มีโอกาสถ้าตามหลักนะ เดลต้าผมมองว่ามีโอกาสแตะหนึ่งร้อยนะ
อ
อื
ตามรอบครับผม
ืม
มครับ
อืม
ครับโค้ชบาสครับคุณมาริสาถามมาสองตัวนะครับ เค ที บี กับบางจากครับ
เค ที บี ดี ครับเค ทีบี
ครับ
ดี เอ่อแต่ว่าเป็นจังหวะขายเป็นจังหวะขายนะครับคือเป็นลักษณะการขายเล่นรอบแล้วก็รอย่อเพื่อซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแถวบริเวณสิบเจ็ดบาทนะครับก็ต่อขายตรงนี้แล้วรอย่อซื้อเพื่อซื้อใหม่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ
อืมครับ
บางจาก
บางจากครับบางจาก
บางจากครับผม
บีซีพี
อ่าบาง
บี สิบ
บางจากวันนี้หลุดครับวันนี้หลุดเอ่อหลุดแนวรับสามสิบห้าบาทนะครับคือไม่ดีไม่ดีครับ
อืม อีกแนวรับ ครับ
หยุดการเล่นไปก่อนครับสำหรับตัวบางจากบางจากเนี่ยจะแนะนำให้เข้าซื้ออีกที กรณีถ้ามันลงไปโซนสามสิบบาทนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงพักตัวดังนั้นเนี่ยบางจากยังไม่แนะนำครับถ้าจะแนะนำก็
ครับ
ครับ
รอโซนสามสิบบาทครับผม
ครับนักลงทุนขอแนวรับของพี่เทพด้วยนะครับ
ตัวไหนครับ
พี่เทพ พี ที อี พี อืม
เอ่อตัวเอ่อปตท อี พี เนี่ยก็
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงพักตัวตั้งแต่มันหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบลงมานะครับคือทิศทางไม่ค่อยดีเลยนะครับเป็นลักษณะเชิงลบลงมาแนวรับสำคัญนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ใครสายเก็งกำไรไปรอด้านล่างครับผม
อืมครับ อืม ครับ มีนักทุนถามเข้ามาตัว อี เอ ครับโค้ชบาสครับ มองไงครับวันนี้มีเด้งขึ้นมา
โอ้ย โอ้ย อี เอ ผมต้องระวังนะทุนตัวนี้เนี่ยเอ่อมันเด้งสั้นเท่านั้น
ครับ
นะครับทิศทางหลักเนี่ยไม่ดีเลยนะครับคือเป็นแนวโน้มของขาลงการฟื้นตัวระยะสั้นของวันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงการเด้งสั้นๆเท่านั้นนะครับก็เอ่อเล่นเด้งอะได้แต่ว่าเด้งแล้วต้องรีบออกนะ
ครับ อืม
เพราะว่าความเสี่ยงการอ่อนตัวลงต่อเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับมันมันยังเป็นเทรนด์ของ downtrend ถ้ารอบนี้ถ้ายังไม่ผ่านห้าบาทก็ผมยังไม่แนะนำนะครับ
อืม ครับ
ครับผมครับมีถามเกี่ยวกับหุ้น เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น ไอ เอฟ เอ่อก็วันนี้ก็ rebound แรงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าเป็นการ
อืมครับครับ
rebound สั้นๆเท่านั้นนะครับทิศทางหลักยังไม่ค่อยดีนะครับก็แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังขวางไว้อยู่ยังไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการซึมตัวลงนะครับ ก็เหมือน อี เอ เลยครับ เอ็น ไอ เอฟ ให้เล่นสั้นๆเท่านั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับตัวนี้นะครับ
อืม ครับ ตามด้วยตัว ทู ครับ เทคนิคเป็นยังไงครับ
ทูสวยครับทูใช้ได้เลยทีเดียวนะครับคือแนวโน้มดูดีนะครับเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดด้วยย่อลงมาไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ผมมองว่าเอ่อซื้อได้นะครับแนวรับเก้าบาทแล้วก็ แปดจุดแปด ตรงนี้เนี่ยรับเล่นเก็งกำไรได้นะครับผมมองว่าตัว True มีโอกาสไปต่อนะครับถามว่าไปไกลได้แค่ไหนก็แนวถัดไปคือ
อืมอืม
เก้าจุดสี่ แล้วอีกทีที่สิบ
โอ้
บาทนะครับ
อืม
ครับ
ครับ ครับ มีถามเข้ามาตัว J Park ครับผม
เอ่อ เจ Park เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Panic Sell ลงมาแรงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เจอฐานแล้ว รอบนี้สร้างฐานไว้ที่แถวบริเวณ หกจุดหนึ่งห้า ล่าสุดมีแรงซื้อกลับนะครับ แท่งเทียนเป็นรูปแบบ Morning Star ก็มีลุ้นการเกิด Technical Rebound นะครับ มีโอกาสที่จะเห็นการ Rebound กลับนะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านรอบนี้คือ เจ็ด บาท แล้วก็ที่ เจ็ดบาทห้าสิบห้า นะครับ สำหรับตัว J Park นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว วาย จี จี ด้วยครับผมเทคนิคเป็นยังไงครับ
วาย จี จี คล้ายๆตัว เอ็น อาร์ เอฟ อี เอ พวกนั้นนะครับ คือมันเป็นลักษณะการเด้งสั้นหลังจากที่ยืนฐานแนวรับ หนึ่ง บาทได้นะครับ ก็เด้งสั้นครับ เด้งแล้วชะลอชะลอตัวลงต่อ ยังไม่มองกลับตัวนะ ยังไม่มองกลับตัว ยังมองเด้งเพื่อพักตัวลงต่อนะครับ
ครับอืม
ครับ
ครับ
มีถามเข้ามาตัวเถ้าแก่น้อยครับ อ่า ที เค เอ็น ครับผม
ที เค เอ็น เนี่ยติดแนวต้านนะ รอบนี้คือ สิบ บาท ดังนั้นเนี่ยอยากให้ใครเล่นรอบใหญ่นะ ใครเล่นรอบใหญ่สำหรับตัว ที เค เอ็น เนี่ยให้ไปรอแถวบริเวณ เก้า บาทครับ เก้า บาทเนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญที่ค่อนข้างแน่นตรงนั้นนะครับ โอกาสในการหลุดค่อนข้างน้อย ก็ เก้า บาทต้นๆเนี่ยรับได้แล้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ดีนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อใครที่จะเล่นรอบก็รอขายแถว สิบ บาท หนึ่งรอบ แล้วก็อีกที สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ อีกหนึ่งรอบนะ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
อีกตัวครับแหมโคโคโค่ครับ
อ่ะตัวนี้ดีครับ ตัวนี้เทคนิคสวย
อ่า
ในภาพใหญ่นะ
ครับ
ในภาพใหญ่ระยะสั้นย่อตัวลงมาก็
ครับครับ ครับอืม
มองเป็นจังหวะซื้อนะครับ สิบสองจุดสอง ตั้งฐานตรงนี้ได้แล้ว มีลุ้นฟื้นกลับนะครับ ก็ สิบสองจุดเจ็ด แนวต้านด้านบน แล้วก็อีกทีที่ สิบสามจุดห้า นะครับก็
ครับผม
เล่นรอบได้ครับ ไทโคโฮนัท
ครับ ครับมีตัว เอ ไอ ครับผมเทคนิคยังไงครับ
ไม่สวยแล้ว ไม่สวยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยตั้งแต่หลุด หก บาท หลุด ห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็ทำโลใหม่นะครับ อาจจะมีฟื้นตัวสลับได้บ้าง แต่ว่ายังมองว่า ทิศทางยังเป็นเชิงลบอยู่นะ
ครับ
นะครับยังเป็นลักษณะการเอ่อชะลอตัวนะ ก็แนวรับถัดไป ห้า บาท แล้วอีกทีที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เข้าสู่รอบการพักตัวปรับฐานครับ
อืมครับ มีตัวอ่า ซี พี โอ ครับผมเทคนิคเป็นยังไงครับ
ซี พี โอ ได้นะ ซี พี โอ เนี่ยรอบนี้ย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะซื้อด้วยซ้ำนะครับ
โอ้ครับอื
คือ
ม
เอ่อเมื่อเช้านี้ย่อแรงนะ แต่ว่ารอบบ่ายเริ่มเห็นแรงซื้อกลับ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ลงมาแถวโซนแนวรับเอ่อบริเวณ ห้าสิบหก บาท ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดีนะครับ เล่นได้ครับ ซี พี โอ มีโอกาสฟื้นตัวกลับไปทดสอบแนวต้าน ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่ย่อลงมาน่าซื้อครับ
ครับแล้วก็มีตัว
อืมครับ
เอ่อเบมอ่าเบม
อืมเบมเบมวันนี้ฟื้นมาวันนี้
ครับใช่
ครับ
เอ่อปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็ขึ้นมาชนแนวต้านแปดบาทเบมเนี่ยภาพโดยรวมยังคงเป็นลักษณะการ
ครับ
sideway ออกด้านข้างดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นเบมเนี่ยให้เล่นจังหวะย่อตัวนะครับย่อย่อเข้าซื้อนะครับ
อืมครับ
เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดสอง นะครับก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเด้งมาแถวแปดบาทแปดบาทสี่สิบอย่างเงี้ยก็เป็นจังหวะในการขายนะครับ
อืม อืมก็คือมองว่าแปดบาทนี่เป็นยังเป็นแนวต้านจิตวิทยาถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผมอาจจะมีการติดได้บ้างครับ
อ๋อครับ
มีนักลงทุนติดหุ้นเน็กที่ราคาสามบาทแนะนำอย่างไรดีครับ
เอ่อถ้าติดสามบาทเนี่ยเอ่อ
เออ
ยังถือว่ายังถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขเนี่ยสำหรับตัว next เนี่ย อาจจะต้องเดี๋ยวรอดูรอบสร้างฐานก่อนตอนนี้ยังไม่ให้ถัวนะอย่าเพิ่งถัว
อืม
ครับ
เดี๋ยวรอสร้างฐานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยกลับไปถัวดูง่ายๆตอนนี้ถ้ากลับไปยืนหนึ่งบาทไม่ได้อย่าเพิ่งเล่นครับเพราะว่ามันเป็นการพักตัวลงต่อแต่ถ้ากลับมายืนหนึ่งบาทได้อันนั้นแหละอาจจะเป็นจังหวะในการแบบเข้าเพิ่มไปนะครับเพื่อเพื่อลุ้นการเข้าสู่รอบการฟื้นตัว
ครับอืม
next เนี่ยจะมีสัญญาณบวกคือสองอย่างอย่างแรกคือยืนหนึ่งบาทอย่างที่สองคือปิดแกป ที่มันเปิดไว้ หนึ่งจุดห้าสี่ ถ้าปิดได้ตรงนั้นเนี่ยกลับตัวเลยครับ
อืมครับอืมอืม
อืมครับ ครับมีคุณสุชาติถามเข้ามาตัว บี ที เอส ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เด้งสั้นครับเด้งสั้น บี ทีเอสเนี่ยยังเป็นลักษณะ
ครับ
sideway down เด้งมาก็ ออกนะให้ให้ขายเล่นรอบออกไปนะครับเพราะว่ามันยังภาพมันยังกดอยู่นะสำหรับตัว บี ที เอส ก็ยังไม่ผ่านแนวต้าน สี่จุดห้าศูนย์ นะครับเด้งมามีโอกาสลงต่อนะมีโอกาสมีโอกาสกลับไปทดสอบสี่บาทแต่ว่าถ้าทดสอบสี่บาทจริงก็เป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับดังนั้นเนี่ยก็รอย่อครับรอย่อกลับไปที่สี่บาทนะครับสำหรับตัว บี ที เอส
อืมครับ อ่ามีถามเข้ามาตัว เอ ดับเบิลยู ซี ครับผม
อ่าวันนี้ย่อตัวแล้วนะครับก็ย่อลงมาสองวัน สองสาม วันแล้วล่ะ เอ ดับเบิลยู ซี หลังที่ไม่ไม่ไม่ผ่านไปติดแนวต้านตรงแถวเกือบเกือบสี่บาท นะครับก็ย่อลงมา รับเล่นรอบได้แต่ขอต่อราคา ขอต่อราคาหน่อยนะครับขอแถว
อืมครับ
สามจุดหกหก นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด อีกประมาณ สิบสอง สตางค์นะครับตอนนี้ในการเล่นดังนั้นเนี่ยก็ต่อราคาหน่อยครับสำหรับตัว เอ ดับเบิลยู ซี เล่นได้แต่ว่าตั้งซื้อนะเนี่ยครับที่สามจุดหกหก
อืม ครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ ยังมีถามเข้ามาตัวเนอร์ครับผม
เนอยังไม่เอาครับเนอรอบนี้เอ่อเนอไปรอด้านล่างเลยครับไปรอด้านล่างแถวแนวรับสำคัญ
อืม
สี่จุดห้า สี่จุดสี่ สี่จุดห้า นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญของของรอบใหญ่นะครับสำหรับตัวเนอนะครับ
ครับ
อืมครับ ครับก็ยังมีถามเข้ามาตัวอ่าอิชิครับผม
อิชินี่หลุดนะ
จะย่ออีกไหมครับ
อิชิเนี่ย อ่าวันนี้เด้งเด้งกลับก็จริงนะแต่ว่ารอบใหญ่เนี่ยมันหลุด สิบหกจุดหนึ่ง อย่างนี้ไม่ดีครับอย่างนี้เด้งระวังเสี่ยงลงต่อวันถ้านักลงทุนจำได้วันที่ลงแรงๆวันที่ยี่สิบสามเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันทำให้ภาพอิชิเนี่ยเสียนะคือเป็น Big Black Candle หลุดแนวรับสำคัญแล้ววอลลุ่มมาแน่นๆอย่างเงี้ยมันเป็นการเบรกฝั่งลงดังนั้นเนี่ยตัวอิชิผมมองว่าน่าจะเข้าสู่รอบการพักตัวปรับฐานไปก่อนนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับอืม
แล้วแนวรับแนวต้านของอิชิเท่าอยู่เท่าไหร่ครับ
อิชิแนวต้านรอบนี้ สิบหกจุดหนึ่ง ครับส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม ถึงบริเวณ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ
อืมครับ
ครับครับมีถามเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น Q House ด้วยครับ คิว เอช
เอ่อ คิว House รอบเนี้ยเอ่อ มันลงมาแต่ว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็น bullish divergence กับ อาร์ เอส ไอ นะครับดังนั้นเนี่ยใครเล่น Q House ถามว่าลุ้นกลับตัวได้ไหมลุ้นได้แต่ต้องมี stop loss นะ stop loss รอบนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ stop loss สองช่องเองนะครับถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะนะครับความเสี่ยงต่ำนะครับส่วนอย่างน้อยเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสเด้งสั้นแต่อย่างดีเนี่ยลุ้นกลับตัวไปเลยครับ
ครับ
อืมครับ
ครับผมอืม
ครับอ่าขออีกตัวครับคุณตัวมาสเตอร์ครับเทคนิคเป็นยังไงครับ
มาสเตอร์ภาพภาพเทคนิคเสียครับภาพเทคนิคไม่ดีนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
triple top นะครับ triple top ที่หกสิบห้าบาทนะครับก็หลุดลงมานะครับหลุดแนวรับสำคัญ ห้าสิบหกจุดห้า อย่างนี้ไม่ดีครับสำหรับตัว Master ให้รอไปก่อนครับผมมอง Master เข้าสู่รอบการลงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย Master ให้ไปรอตามแนวรับด้านล่างแล้วกันนะครับก็จะมีแถวบริเวณ สี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็อีกที สี่สิบ บาทนะครับสำหรับตัว Master ก็รอไปก่อนครับยังยังไม่แนะนำครับ
ได้ครับ
อืมครับ
วันนี้ขอบคุณโคบามากนะครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ